สบายดี สบายดี Fc ทุกทุกท่านเนาะ Fc น้องอุ๋งอิ๋ง Fc พลังเงียบ Fc พลังเงียบนะ ขออภัย พลังเงียบทุกทุกท่านที่เคารพนับถือและฮักแพงเนาะ มาในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเด้อ เรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่มีฮอยยิ้มมาฝากมาต้อนกัน และเรื่องราวที่น่าทึ่งอีกแล้ว แบบงึดหลาย แบบเจบ่าวลาวงึด งึดอีหลี งึดอีหลอ คิดแนวใดก็คิดบ่ตกเนาะ แต่ว่าก่อนจะไปเว้าถึงเรื่องนั้นนี่ มาเอาข่าวคราวเกี่ยวกับปัจจุบันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เฮ็ดหยังอยู่เนาะ หว่างกี้นี้ได้เข้าไปในเพจของโตน้องอุ๋งอิ๋งของพวกเฮา ทั้งเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดหว่างกี้นี้มีคนเข้าไป โอ้ย เข้าไปแชร์นี่ 200 กว่าแชร์ได้ เกือบ 300 แชร์ได้เนาะ คนเข้าไปแชร์ 200 กว่าแชร์ คนเข้าไปกดใจให้หั่นน่ะ 3,000 กว่าครั้ง กดใจได้ 3,000 กว่าครั้ง แล้วเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจโตน้องอุ๋งอิ๋งของพวกเฮา คือ 1,000 กว่าคอมเมนต์ สุดยอด สุดกำลังใจล้นหลาม และสีหน้าท่าทางก็หน้าเบ่งบาน หน้าสดใสเบ่งบาน แต่ว่าถึงอย่างใดก็ตาม ที่เบิ่งแววตาแล้วก็คล้ายๆคือมีความเศร้าความหมองหน่อยนึง แต่ว่าการที่เบิ่งแก้มเบิ่งอีหยังต่างๆ ก็มีความเปล่งปลั่งเนาะ แต่ว่าก็ได้ฮับใจไปแล้ว เขาไปกดใจให้ โอ้ย 3,000 กว่าดวง ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ 1,000 กว่าแล้วยังแชร์อีก 200 กว่า นี่ยิ่งใหญ่มหาศาลเนาะ อันนี้คือเรื่องราวของน้องอิ๋ง กะเบิ่งแล้วก็คือสิแม่นกำลังแต่งโตบ่ ไลฟ์สดแต่งตัวอาบน้ำหากันแล้วเบิ่งหั่น เพราะว่าอาบน้ำแล้ว อีกจักหน่อยหนึ่งก็สิออกเดินทางไปงานน่ะ ตามที่เบิ่งเนาะ แต่ว่าเรื่องที่สำคัญมื้อนี้บ่แม่นเรื่องตัวนี้เนาะ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์หลาย มันขนาดนั้นเลยวะเนาะ โตอุ๋งอิ๋งมีอิทธิพลขนาดนั้นเลยวะ ดังที่หัวข้อที่นะโพสต์ไว้เนาะ คือผลการสำรวจเนาะ คะแนนค่าความนิยมของวงหมอลำทั่วฟ้าเมืองไทยนี่นะ โดยหมอลำสตอรี่ ปรากฏว่าวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งติดอันดับ 1 อยู่แล้วที่ผ่านมา และปีนี้ก็ติดอันดับ 1 แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไป และสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาน่าทึ่ง เฮ็ดให้เฮางึด คือเจบ่าวลาวงึดหลาย คะแนนความค่านิยมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ เต็ม 100 คะแนนนี่ มาจากอุ๋งอิ๋ง 70% พุ้นน่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้จั่งใด วงหมอลำเป็นวงคณะใหญ่น่ะ อยู่ในวงหั้นมีนักฮ้องศิลปินเป็น 40 คนพุ้นบ่ 30-40 คนบ่ น่าจะฮอด แต่ว่าอุ๋งอิ๋งสามารถเฮ็ดคะแนนค่านิยมให้กับวง 70% แสดงว่าเหลืออีก 30% คะแนน 30% น่าจะมาจากบอสโจ น่าจะมาจากความพอใจค่านิยมจากศิลปินต่างๆ แล้วมาจากการสร้างสรรค์ การปรับปรุงของเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้มันล้ำยุคล้ำสมัย รวมกันแล้วได้ 30% อีก 70% แม่นมาจากโตน้องอุ๋งอิ๋งล้วนๆ นั่นหมายความว่า Fc ของน้องอุ๋งอิ๋งล้นหลายขนาดนั้นน่ะ ล้นหลามขนาดนั้น งึด บ่เคยพบเคยพ้อ คันกรณีว่าค่านิยมนี่เต็ม 100% อุ๋งอิ๋งเอาไปจัก 30% 40% แบบนี้ก็สิเป็นเรื่องปกติ แต่อันนี้มันเกินคาดหมายค่านิยม นั่นหมายความว่าถ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีอุ๋งอิ๋ง จะเป็นแนวใด แสดงว่าค่าความนิยมของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องตกฮวบลงไปเลยได๋ ตกฮวบเลยได๋ ก็สิได้แต่ 30% นั่น แสดงว่าถ้าจัดอันดับมา ถ้าบ่มีอุ๋งอิ๋งเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงน่าจะตกมาอยู่อันดับที่ 6 ที่ 7 พุ้นแหละ ตกมาอยู่ในอันดับกลางๆ พุ้นแหละตามที่เบิ่ง เพราะว่าค่าความนิยมมันมาจากโตอุ๋งอิ๋ง ถ้าโตอุ๋งอิ๋งบ่อยู่แล้ว คนสิไปเบิ่งไผ แม่นบ่ล่ะ สนับสนุนไผ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ไผ อันนี้แหละคือตัวสำคัญ สุดยอด และโตนี้บ่ได้มาเว้าลอยๆ ได้ ได้รับการยืนยันและผลสำรวจของเพจหมอลำสตอรี่ ซึ่งเป็นเพจดังเฮ็ดเกี่ยวกับหมอลำอยู่แล้ว เห็นบ่ว่าเจบ่าวลาวเอามาเว้าคลิปนี้ จะมาตอกหน้าไอ้พวกที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งบ่ดัง อุ๋งอิ๋งฮ้องเพลงบ่ม่วน อุ๋งอิ๋งหน้าตาบ่ดี มื้อนี้ได้รับการพิสูจน์อีกแล้ว สดๆ ฮ้อนๆ ของปีนี้เลย ของฤดูกาลนี้ คือผลสำรวจออกมาแล้ว เว้าชัดเจนแล้ว คะแนนความค่านิยมหั้นน่ะ 70% เป็นของอุ๋งอิ๋ง หมายความว่าอุ๋งอิ๋งมีผลต่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขนาดใด ถ้าขาดไปก็คือหายใจฝืด หันใจฝืดพุ้นแหละ ไผได้ไปอยู่ ไผได้อุ๋งอิ๋งไปอยู่วงนี้ วงนั่นแหละ จะเดินแม่นแล่นสะดวก จะหายใจคล่องโต บ่ต้องบืนหยังหลาย หัวหน้าวงก็บ่ต้องลงทุนหยังหลาย บ่ต้องบืน บ่ต้องใช้แฮงตนเองหลาย จะหายใจคล่อง ถ้าขาดอุ๋งอิ๋งก็คือหันใจฝืด มันขนาดนั้นพุ้นใด แล้วพวกที่ว่าอุ๋งอิ๋งบ่ดัง ไปย่องแต่บางคนดังแนวนั้นแนวนี้ พวกเจ้าดังแนวใด ดังเพราะกลุ่มพวกเจ้า กลุ่มบ้านฮักน้อยๆ มีกัน 1,000 2,000 คน พากันเว้า พากันย่องยอ พากันป้อปั้นเกินความเป็นจริงซื่อๆ แต่อุ๋งอิ๋งนี่นะ Fc อุ๋งอิ๋งบ่ได้เว้าได้เรื่องนี้ คะแนนค่านิยม คือเพจหมอลำสตอรี่เป็นผู้สำรวจ เปิดผลสำรวจมา แสดงว่าถ้าบ่มีอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะบ่ได้อันดับ 1 แน่นอน ผลสำรวจความค่านิยมของปีนี้ นั่นคืออุ๋งอิ๋งมีผลมหาศาลต่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหยังบอสโจจึงฮักจึงหอม ซ้อนุชจึงฮักจึงหอม แล้วคนในวงจึงฮักจึงให้ความเคารพต่อโตอุ๋งอิ๋ง ได้รับการพิสูจน์อีกแล้ว พิสูจน์บ่จักกี่เท่าใดเทื่อเนาะ ปีที่ผ่านมารางวัลบ่กี่รางวัล คมชัดลึกเป็นรางวัลใหญ่สองรางวัล และได้รางวัลจากความบันเทิงต่างๆ ไล่ๆ รวมๆ แล้วสี่ห้ารางวัลพุ้นแหละ แล้วมามื้อนี้ มาปีนี้ ฤดูกาลนี้ ได้รับการตอกย้ำตื่มว่าอุ๋งอิ๋งมีความสำคัญทอเพียงใดต่อวงการหมอลำของประเทศไทย แล้วพวกเจ้า ไอ้พวกที่แซะมันก็ยังบ่ยอมรับ ก็ยังหลับหูหลับตาแซะ หลับหูหลับตากัดดูถูกดูหมิ่นดูแคลนอยู่หั่นแหละ แบบพวกนี้เขาจะบ่มีตา บ่มีหูฟัง บ่มีตาให้เบิ่ง เขาเลยบ่ฮู้การเคลื่อนไหวเรื่องราวต่างๆ เนาะ ของเพจต่างๆ หั้นนะ สำหรับพวกเฮานี่ เห็นแนวนี้แล้วแฮงรู้สึกดีใจ เพราะเฮาก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถซุกยู้ผลักดันติดตามอุ๋งอิ๋งเนาะ มี Fc มีอุ๋งอิ๋งแล้วจึงมี Fc มี Fc ไปผลักดันซุกยู้ แล้วจึงเฮ็ดให้ค่านิยมของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาอยู่จุดนี้ได้ แม่นบ่ล่ะ เพราะ 70% มันมาจากค่านิยมของโตอุ๋งอิ๋ง หมายความว่ามัน Fc นี่แหละ ก็มีส่วนร่วมอยู่ในหั้นน่ะ ควรจะดีใจนะพวกเฮาเนาะ งึดเด้ บ่งึดหลาย บ่คิดบ่ฝันว่าคะแนนค่านิยมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาจากอุ๋งอิ๋ง 70% พุ้นนะ อันนี้คือผลสำรวจของเขาสำรวจมาละไดเนาะ บ่ได้ว่ากล่าวหาลอยๆ เด้อ ฉะนั้นตบมือให้ตนเองเด้ Fc อุ๋งอิ๋งทั้งหลาย Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละ เรื่องราวดีๆ เนาะ หวังว่าผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มีท่าแฮงก็ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งเด้ อยู่ทางหน้าเวทีนะ พากันไปให้กำลังใจในช่วงนี้กำลังใจก็อยากตกหน่อยนึงเนาะ คลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้ามีคำคิดคำเห็นแนวใด ให้ส่งเข้ามาในคอมเมนต์ แล้วเจบ่าวลาวจะไปกดไปตอบให้ทุกคอมเมนต์ ถ้าบ่ตอบก็จะไปกดใจให้ สำหรับคลิปนี้ สบายดี